ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่ฝากมาเป็นแนวทาง และก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่ง กันยายน เราไปชมกันเลย เจ้านี้เด่นบนสี่ตัว หกเจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปดเก้า ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล อดีตที่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ผ่านสอง ต่อมาครับใบนี้โคนเมืองสี ฝากมา แปดหกสอง แปดหนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ดแปด หกสองห้า ห้าเจ็ดสาม หกสองเจ็ด คู่สองเจ็ดเจ็ดแปด สองห้า สองหก สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด ก็ขอบคุณมาก เจ้านี้ รูจิเลขเด่นบูน สอง เจ็ดแปดเก้าสอง เจ็ดแปดเก้าสอง ก็เป็นแนวทางเด่นบูนใบที่สองนะ ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว สอง สาม สี่ เจ็ด ก็ผ่าน ผ่านเจ็ดผ่านสอง ต่อมาเลย เอ็กจิม ฝากมาสามเจ็ดสี่ และก็ เจ็ดสี่หกแปด เอจิมก็ฝากมา อีกหนึ่งใบด้วย ต่อมาเลยเจ้านี้ หลวงปู่ชาย ฝากมาเด่นบน สามหกเก้า สามหกเก้า เจ้าหลวงปู่ชัยก็ฝากมาอีกหนึ่งแนวทาง เด่นบนรอสอนอ ต่อมาครับใบนี้ ฝากมาสองชุดแนวทางสามตัว ห้าหกหก ห้าแปด หก ห้าหกหก ห้าแปดหก ฝากมาสองชุดเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ ใบพีสามตัว วิ่งล่าง สามหก สามหกนะ ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง วิ่งล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้เสือฝากมาบนล่าง ศูนย์หนึ่งแปด ห้าหกศูนย์ สองเก้าศูนย์ หนึ่งแปด หกศูนย์ เก้าศูนย์ หกศูนย์ หกสอง สองศูนย์ สี่ศูนย์ สี่สอง เจ้านี้ก็ฝากมา เป็นแนวทางบนล่าง ไปต่อการเจ้านี้เลย เจ๊น้อย เจ๊น้อยฝากมาวิ่งสอง แล้วก็ฝากมาชุด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง ฝากมาสี่คู่ ต่อมาเลยใบนี้ครับ ราศีสิงห์ นกนำโชคราศีสิงห์ ฝากมาคู่ห้าสาม ห้าสี่ สามแปด สี่แปด ห้าแปด ห้าสามแปด สี่ห้าแปด ห้าสามแปด สี่ห้าแปด เจ้านี้ยายแล ยายแลฝากมาวิ่งสี่กับเจ็ดนะ เจ้ายายแลก็ฝากมาอย่างเร็วทันใจด้วย ฝากมาวิ่งสี่กับวิ่งเจ็ด ฝากมาวิ่งสองตัวเป็นแนวทาง ยังไงก็ขอขอบคุณมากเลยทุกแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ เขยบุรีรัมย์นะ เก้าสาม แปดสาม เจ็ดสาม ฝากมาสามคู่ ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยฝากมาวิ่งตัวเดียวนะ ฝากมาวิ่งสอง ฝากมาวิ่งสองตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาสอง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสอง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาครับใบนี้ครับ เจ้านี้ก็ฝากมา ชอบเจ็ดนะคู่เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้า และก็ ชุด ศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสอง ต่อมาเลยใบนี้ครับเอ้ยลา บนวิ่งเจ็ดชุดนะชุดนะ สี่ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด คู่ศูนย์เจ็ด วิ่งล่างหนึ่งคู่ล่างสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย สำหรับแนวทาง ต่อมาเจ้านี้ ฝากมาเด่นล่างนะ อดีตที่แล้วก็ผ่านเจ็ดนะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสองสาม สี่หกแปด สองสามสี่หกเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา ห้าตัวต่อมาเลยใบนี้ อ.สามารถฝากมาหางเดียวหกเก้าศูนย์นะ หกเก้าศูนย์ชุดทอง หกศูนย์หกเก้าเก้าศูนย์ ก็ฝากมา บนล่างวิ่งเก้าตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยต่อมาเลยเจ้านี้ เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางเด่นบนนะ หกเจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปดเก้า ใบนี้ก็เป็นแนวทางของรูจิเลขนากา ก็ขอบคุณอย่างมากเลยทุกแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย